ลุงลุงไว้คิดยังไงครับถึงมาปลูกต้นอินทผลัมเนี่ยครับ
ผมไปซื้อมากินผมไปเที่ยวเลยซื้อกิน เห็นมันรสชาติมันดีแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเนี่ย ไปซื้อกินเขามันก็แพงเลยก็ต้องคิดปลูกเอง เริ่มแรกเริ่มทีก็คิดว่าต้นเนี่ยแพง ถ้าปลูกมันก็คุ้ม มันก็คุ้มเลยซื้อมาแปดต้น แปดต้นมาปลูกได้ซื้อต้นใหญ่มาแปดต้นเนี่ยปีเดียวมันออก มันออกแล้วก็คนก็มาขอซื้อ ก็ รสชาติมันดีเขาก็ชมเชยนะเขาก็ขอซื้อไปกินกันเออก็เพราะว่ามันมีประโยชน์ มีประโยชน์มากต่อมนุษย์ ผลไม้ชนิดนี้นะผมคิดว่าที่ผมชอบกินที่สุดก็คืออินทผลัม
อันนี้มัน
ชาติแน่นอน
แก้แก้โรคอะไรได้ไหมครับลุง
ที่ผมเป็นไขมัน คอเลสเตอรอลนะนะ ผมกินแล้ว มันหายอ่ะ มันหายแล้วเขาก็ว่าคนที่เป็นเบาหวานน่ะ ทานได้ คนที่เป็นเบาหวานมันไม่มีไม่ไม่เป็นโทษสำหรับโรคเบาหวาน
อันนี้ปลูก
นี่คนคนนิยมมากเลย
ครับเริ่มเริ่มทีแปดต้นนี่ตอนนี้ ทั้งหมด กี่ต้นแล้วครับแล้วประมาณกี่ไร่ได้
ตอนนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบต้น อยู่ประมาณสี่ไร่
เนื้อที่ประมาณสี่ไร่ที่ใช้ปลูกต้นนี้นะครับ
ครับครับ
อันนี้
นี่ก็ออกผลเยอะมากสองอาทิตย์เนี่ย ผลผลิตก็จะพอได้เก็บได้ แต่คนก็มาสั่งจองกันเยอะ เยอะมาก เพราะมันมีประโยชน์คุณค่าของมันนี่ ไม่มีอะไรเทียบเท่าดีกว่า เป็นผลไม้ที่ว่าคนนิยมกินกัน คนที่ยังไม่เคยกินก็อีกเยอะ เดี๋ยวเวลามาเที่ยวสวนได้เลยจะให้ชิม เวลาเปิดสวนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชิม อีกลูกหนึ่งพี่ ถ่ายนี่สวยนะ